เมื่อวานครับอ่ะเมื่อวานเลยคอนเทนต์เลยเมื่อวานเลยเว้ย
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
โอ้โหอยู่ๆก็มีเคาะประตูนะครับคือปกติเนี่ยถ้ามีเคาะประตูห้องผมเนี่ยก็คือ สองอย่างนะคือของมาส่งกับอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบพวกแบบตรวจมิเตอร์ตรวจแก๊สตรวจอะไรงี้มันจะมีประมาณนั้นแต่ว่าถ้าตรวจมิเตอร์ตรวจอะไรเงี้ยจะมี
อืม
notice แจ้งมาก่อนจากทางหออยู่แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวมีวันนี้วันนี้ช่วงประมาณสัปดาห์นี้มีมานะ เดี๋ยวไงแบบ standby อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีแจ้งมาก่อนแต่เฮ้ยรอบนี้ไม่มาแจ้งว่ะ แล้ว
อืม
ของเราก็ตอนนี้ไม่ได้สั่งอะไรไม่ได้สั่งอะไรเว้ยก็แบบมีอะไรวะอ่ะเราไปดูที่ตาแมวก็คือตรงประตูว่าแบบเฮ้ยใครมาใครมาไปดูซิ
อืม
เชี่ย
อืม
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจแบบนี้ feel นี้
ไป
feel นี้เลย
ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาถึงแตก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แบบอารมณ์แบบในอาร์มอะแบบไปทำ dark web มาเปล่า
นี่ตำรวจแบบแต่งตัวประมาณนี้นี่คือภาพจากอินเทอร์เน็ตนะไม่เกี่ยวผมไม่ได้ไปถ่ายเขานะประมาณนี้เลยแบบเนี่ยผูกไทมาแล้วมีแบบเนี่ยไอเสื้อแจ็คเก็ตข้างนอกอ่ะแล้วแบบมี
เออ เออ อืม
prop เต็มๆอ่ะแล้วก็มีคนนึงยืน
อืม อ๋ออันนี้เห็นในหนังบ่อยๆหนังฆาตกรรม
สวมหมวกมาแล้วก็
แบบมีตำรวจมาถามว่าแถวนี้คุณนั่นคุณช่วงในเวลานี้คุณไปอยู่ไหนมาคุณเห็นใครผิดสังเกตบ้างไหมประมาณเนี้ยเออ
อ่ะแล้วก็มีอีกคนนึงถือแฟ้มแล้วก็แบบว่าเชื่ออะไรวะ
เคยเห็นอยู่
แล้วแวบแรกเลยแวบแรกเลยนะในหัวนะ อาทิตย์ที่แล้วกูไปยื่นภาษีมา กูแบบว่า
อ๋อ
เชี่ย ภาพเป็นแบบว่าเป็นอะไรนะไอมีมที่เป็นแบบคำนวณผู้หญิงที่คำนวณสมการเยอะๆอะทำตาแบบหลุกหลิกแล้วก็แบบมีตัวเลขขึ้นเยอะๆอะกูแบบ
อืม อืม
เชี่ยกูยื่นภาษีมันมีอะไรวะหรือว่า
อืม
หรือว่างานที่กูทำมันจะ มีอะไรในนั้นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่
อืมอืม รายได้ไม่เท่ารายได้ที่กรอกไม่เท่ากับรายได้จริงอะไรอย่างงี้
มันก็แบบเฮ้ย แต่ตำรวจมาเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคือความคิดในเวลาประมาณแบบ3 วิเองนะเว้ยแต่3 วิเราก็
เพราะมันมีเรื่องเดียวที่มันน่าจะเป็นไปได้ที่มาพร้อมเต็มเครื่องแบบ
เออ
อย่างงี้เออ
เราก็เปิดประตูออกไปนะครับซึ่ง
อา
เปิดประตูไปก็คือแบบสวัสดีครับมี เอาคร่าวๆก่อนนะสวัสดีครับมีว่าไงล่ะครับอะไรเงี้ย อ่าต ทั้งสองท่านนี้เขาก็บอกเราว่าอ๋อ
อืม
อันนี้เป็นมาตรการทั่วไปของ อะไรนะ เรียกว่าไอเมืองโอซาก้านะครับก็คือเขาเรียกว่าจุงไคเรงราคุ
อา
อ่า
อืม
ผมก็บอกว่าจุงไคเรงราคุคืออะไรผมก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยว
ในหัวขึ้นเป็นคันจิอะไรบ้าง <chuckles>
ผมขอหยิบมือถือมา search หน่อยว่านี่คืออะไร
อ๋อโอเค อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจุงไคเรนราคุเขียนแบบนี้นะครับผมก็เลยไป search ดูแล้วก็แบบยืนคุยกับเขาหยิบมือถือมายืนคุยกับเขาตรงนั้นเลยว่าแบบ
อา
นี่มันคืออะไรยังไงนะสรุปมันคือ การ สุ่มตรวจ บ้านคน สุ่มตรวจและไม่ใช่สุ่มตรวจดิเรียกว่าสุ่มติดต่อสอบถามนี่หว่าเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ
อืม
เนี่ย นี่คือในเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะเว็บไซต์นี่โอซาก้าฟุ เคซัตสึก็คือนี่แบบตำรวจโอซาก้าเนี่ย
อืม
search เนี่ยจุงไคเร็งราคุมาเลยเว้ยเนี่ยอันนี้นะครับซึ่งไอจุงไคเร็งราคุเนี่ยมันประมาณว่า เป็นอะไรนะเป็นกิจเป็น activity ของสายตรวจนะครับ พอยก็คือ
อืม
ในโอซาก้าตอนนี้ในอำเภอเมืองโอซาก้าเนี่ยค่อนข้างมีเหตุอาชญากรรมบ่อย
นั่น
อาชญา นะ อาชญากรรมบ่อยก็คืออย่างเช่น แบบ จริงๆในมือถือผมเองก็มีสัญญาณแจ้งมาเป็นพักๆนะแบบประมาณว่ามีอะไรนะมีบุคคล ผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ในเขตนี้อะไรเงี้ยแบบมีไปเรื่อยๆนะโอซาก้ามีเรื่อยๆนะแล้วเขาก็บอกว่ามีทั้งแบบหรือพวกแบบพวกคนผิดกฎหมายมาแอบตัวอยู่อะไรแบบประมาณนี้แล้วเขาก็เลยมาการจุงไคเลงละขู่เนี่ยก็คือเป็นแค่การมา
อืม
recheck ว่าคนที่อยู่ในห้องพักนี้ตรงกับในทะเบียนบ้านใช่หรือไม่ เขาจะมีเอกสารหน้าตาอย่างนี้ให้มาให้ดูซึ่งมันเป็นเอกสารที่ ลงข้อมูลเราไว้ตอนเราไปลงทะเบียนแจ้งอยู่กับเขต จริงๆคือหน้าตาแบบนี้นี่ครับนี่ตัวอย่างแบบนี้นี่เลย นะในเนี้ยจะคล้ายๆกับทะเบียนบ้าน feeling นี้เลยคุณเห็นคุณก็ get ไหม feeling แบบ feel ทะเบียนบ้านเลย
อืม
มันก็จะในนี้มันก็จะเขียนแบบเนี่ยชื่อเจ้าบ้านเป็นใครอยู่ที่ไหนแล้วก็
อืมอืม
occupation ปัจจุบันคืออะไรประมาณนั้นซึ่ง อันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผมอยู่มาประมาณ7ปีนะครับนี่คือการ สุ่มมาที่บ้านกูเป็นครั้งแรก ดังนั้นเนี่ย occupation ในตารางในเอกสารอันเนี้ยที่เขามีอยู่เนี่ยก็ยังเป็น โรงเรียนสอนภาษาอยู่ ว่าเอ้ยกูก็เรียนนักเรียนโรงเรียนภาษาไงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคก็เช็คเนี่ยอันเนี้ยถูกต้องไหมครับอะไรเงี้ยก็แบบเอกสารนี้ตรงกันไหมกับชื่อกับอะไรต่างๆแล้วก็เทียบกับ
อืม
เอกสารไอ้บัตรไซริวการ์ดเราบัตรไซริวการ์ดคือบัตรประจำตัว บัตรประชาชนของคนต่างชาติในญี่ปุ่น ซึ่งไซริวการ์ดจริงๆถ้าไป search ดูมันจะแปลว่าบัตรต่างด้าวมันฟังดูแปลกๆหน่อยเนาะแต่ว่ามันคือบัตรประชาชนของคนต่างชาติในญี่ปุ่นแล้วกันไม่ว่าคุณจะมาเป็นนักเรียนหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่จะมีบัตรนี้นะครับ อ่ะก็เทียบกับบัตรนี้อ่ะโอเคชื่อตรงกันนะครับแล้วก็
อืม
เบอร์โทรตรงไหมoccupation ตอนนี้เป็นไงเนี่ยผมก็เลยแบบเอ้ยตอนนี้นะไอโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยตอนนี้ผมจบมาแล้วนะผมทำงานอยู่นะเขาก็
อืม
ก็แบบ interview กันคร่าวๆว่า อ๋อเป็นไงทำงานอะไรเหรออะไรเงี้ยบริษัทแบบไหนผมก็เลยแบบเออ ไออะไรนะซึ่งบริษัทผมแม่งชื่อเป็นภาษาอังกฤษผมก็พูดได้ไปเว้ยเขาก็บอกว่าฮะว่าไงนะ
อืม
<laughs> นานี้ ผมก็เลยเปิด
อะกำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าเขาฟังอังกฤษออกไหมถ้าเกิดอย่างเงี้ยแบบว่าฟังไม่ออกพูดก็ไม่ได้ด้วยเออแปลกดี
ไอ้เหี้ยฟังไม่ออก ใช่ ผมก็เลยต้องแบบว่าเอาโอเคงั้นกูก็เลยเปิดมือถือโชว์เว็บไซต์ออฟฟิศมีตรงไอ้ตรงหน้าที่เป็นไอ้นั่นน่ะหน้าที่เป็นอะไรนะเป็น contact us น่ะที่แบบว่าจะมีชื่อผู้บริหารมีที่อยู่มีอะไรบริษัทเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะยื่นให้เขาดูว่าเอออันนี้อันนี้อันนี้ผมทำงานที่นี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ผมทำงานออนไลน์นะครับประมาณนี้
อืม
นี่คือสภาพณตอนที่ผมออกมาหน้าห้องคือเป็น feeling นี้เลยเว้ยเป็นตำรวจสองคนแบบมาในเครื่องแบบพร้อมแฟ้มเอกสารอันหนึ่งนะ
อื อๆๆ
แล้วก็มีเอกสารมาคุยกับเราประมาณเนี้ยเออ
อื
นะแล้วก็อ่ะโอเคแล้วผมก็แจ้งไปว่าเออเนี่ยเบอร์ผมเปลี่ยนนะแล้วก็ที่ทำงานเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะแล้วเขาก็สอบถามนิดหน่อยว่าเออเป็นไงอย่างนี้อย่างนั้น
ม
ผมก็เลยเออก็คุยสบายๆไปนะครับ
เออ
แล้วเขา ก็แค่นี้เลยเว้ย ก็เสร็จก็คือเช็คว่าถูกต้องไงเออก็เคยเออเคยเป็นเจ้าตัวอย่างนี้อย่างนั้นแล้วถูกต้องนะ
ดีดีจังเออถ้าอย่างงั้นเออเข้าใจแล้วว่าจุดประสงค์แล้วว่าเขาต้องการอะไรเอออย่างงี้ดีอย่างงี้ดี
อืม แล้วก็คือตอนแรกก็แบบ คือเจาะจงที่กูเปล่าวะเปล่าเว้ยพอเสร็จธุระแล้วปุ๊บเขาก็ไปเคาะห้องข้างๆต่อเออประมาณนั้น
ใช่เออ
น่าจะสุ่มแบบว่าเป็นตามเฉพาะอาคารเลยแล้วก็คงแบบนะก็ขึ้นไปดูชั้นอื่นๆต่อคิดว่าเป็นแบบนั้น
โอ้มาจริงจังไม่ได้โดนร้องเรียนเด็กประถมไม่ได้ร้องเรียนว่าไปจับเด็กอะไรหรือเปล่า
เออสรุปมันคือกิจกรรมเป็น activity จริงๆใช้คำว่ากิจกรรมก็ตรงแหละมันคือ activity ของตำรวจญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
ดีจังอืมขยันขันแข็งจังเลย
อย่างในเว็บไซต์
ประชากรไม่ใช่น้อยๆนะโอซาก้าเนี่ย
เออแต่มันน่าจะเป็นการสุ่มไงแบบว่าไม่ได้มาแบบไปทุกบ้านไปอะไรเงี้ย
อืม สุ่มเป็นพื้นที่ไม่ได้สุ่มแบบเป็นบ้านหรืออะไรนะเป็นสุ่มแบบพื้นที่แต่ว่าแบบเข้าทุก ตรอกทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับเนี่ย
เข้าทุกบ้านในพื้นที่นั้นเออโอเคประมาณนั้น
ใช่ใช่เนี่ยเขาก็จะแล้วถ้าหากว่าเนี่ยในนี้เขาก็จะบอกมาว่าแบบเออมีอะไรนะ มาอัปเดตกันด้วยแบบว่าเออมันมีเหมือนแบบเออใช่ที่คุยกันคือเขาก็มาเหมือนกับมาสอบถามเบื้องต้นด้วยว่าเออไอยมีอะไรเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมมีอะไรไหมคือถ้ามีเนี่ยเขาก็จะในเนี้ยเขาก็จะอธิบายว่าแบบเออ ควรทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุแบบนี้เขาก็จะมาให้ความรู้เว้ยเออก็โอเคนะเขาก็ดีอ่ะคือที่คุยกันตอนเมื่อวานเนี่ยก็คุยประมาณสัก10
อืม
นาทีได้ประมาณนั้นเออยืนคุยอยู่สักพักหนึ่งนะหลายๆเรื่องก็แบบเออก็น่าจะมี รู้สึกน่าจะคุยกันเรื่องเนี่ยแหละแบบเออ การทำงานในญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ซึ่ง มันก็เลยแบบว่า
อืม
ค่อนข้างจะสอดคล้องนะ
อืม
สอดคล้องกับที่แบบว่าช่วงเนี้ยที่ไทยเองก็มีแบบนะแบบแรงงานผิดกฎหมายนะเข้ามาทำงานในญี่ปุ่นกันเยอะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเห็นข่าวออกทางสื่อญี่ปุ่นบ่อยๆอะว่าแบบ
อืม
เออเนี่ยเดี๋ยวจับเนี่ยนะอะไรนะพวกคนเวียดนามอยู่อย่างผิดกฎหมายได้อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆ
อืม
ก็เป็นไปได้นะว่า อาจจะแตกเพราะอะไรแบบนี้ถูกป่ะเพราะนึกภาพนะเว้ยสมมติเฉยๆนะสมมติว่าถ้าผมเป็นคนที่แบบ
อืม
ผมเป็นคนกลุ่มพวกนั้นน่ะแล้วผมมีอยู่ใน situation แบบเนี้ย
อืม
นั่นคือแตกเลยนะเว้ยเมื่อวานคือแตกเรียบร้อยถูกไหม คือเรียบร้อยเลยต้องเป็นฉากแบบเนี่ยห้องขังมาอิราชัยมาเซ่นะ
อืมใช่ เพราะเขาถามใช่เปล่าเขาถามหาบัตรหาบัตรยืนยันตัวเองอืม
ใช่ ใช่ขอบัตรไซริวการ์ดเลยเขาระบุเลยว่าไซริวการ์ดเลยไซริวการ์ดนั่นหมายถึงว่า คนที่มีบัตรไอ้บัตรไซริวการ์ดเนี่ยคือมึงต้องมีวีซ่า วีซ่าไม่ว่าวีซ่าทำงานวีซ่าสมรสวีซ่าไปจนถึงวีซ่าถาวรอะไรก็แล้วแต่มึงต้องมีบัตรนี้ ดังนั้น
จอมาจริงจังจอมาจริงจังจอมาจริงจัง ขึ้นกูเกิลตั้งใจเปล่า
นะ หึ อะไรอะไร
จอหน้าจอยูทูบตอนนี้ขึ้นกูเกิลโอเคเออ <chuckles>
นะ
ปกติแล้วโอเคโอเค
อ้าวอ๋อ เมื่อกี้จอมัน
อืม ตะกี้จอขึ้นกูเกิลอืม
อ๋อเหรอแปลกจัง
เออๆ
อ๋อผมไปเปิดนิวนั่นอ๋อโทษทีโทษทีนะ
โอเคโอเค โอเค อาๆ
ผมตอนแรกผมจะไปเปิด ไอ้นิวหน้าจออื่นแต่ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
เออ
เฮ้ยแต่อันนี้มันก็น่าคิดนะลองคิดดูทุกท่านที่อยู่ประเทศไทย
อืม
เคยมีเจ้าหน้าที่จากทางรัฐมาขอตรวจอะไรแบบนี้ไหมผมอะอย่างน้อยจำ10ใน10ปีเนี่ยไม่มีชัวร์100%
อืม นะ
แล้วแม่งเราและก็เละเทะ <chuckles> เอาตรง
อ่านะผมแปะคำนี้ไว้หน่อยดีกว่าว่าจูงไคเรนลาคุนะมันคือคำนี้เดี๋ยวผมก๊อปปี้แปะในแชทไว้เลยว่าเผื่อให้ search กัน
ๆเออนั่นแหละ อืม แต่ญี่ปุ่นเขามีตำรวจอย่างงี้ก็โอเคมันดูแล้วมันดีอะมันดีอะมันเขาก็ทำงานอะ
อืม
<chuckles>
เนาะคือ
หน้าที่เขาอะ
นะพอยก็คือไอ้ activity เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็
ดีอืม
โอเคดีแล้วก็เนี่ยจากรูปในเว็บไซต์เขาเนี่ยถ้าหากว่าเขาแบบมาให้ความรู้อื่นๆด้วยมันก็เข้าท่าดีนะครับซึ่งมันก็เลย work ดีว่ะ
อืมๆ
work ดีนะแบบเนี้ยแล้ว
ดีๆๆเมืองไทยน่าจะมีบ้าง
ผมแต่ผมว่าใน
หวังเกินเยอะเกินไป
อ่ะ อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกได้ว่าอันเนี้ยค่อนข้างแตกต่างมากๆในญี่ปุ่นก็คืออาชีพเหล่านี้ คุยกับเราด้วยภาษาสุภาพมากๆทุกคนเลย
อืม อ้าวก็อยู่แล้วก็มารบกวนเวลาแบบไม่นัดมาก่อนอะ
สุภาพที่ว่าคือแบบว่าครับอย่างนี้อย่างนั้นแบบภาษาที่เขาเรียกว่าภาษาแบบเทเนโกะแบบภาษาญี่ปุ่นคือใช้คำสุภาพหมดเลยซึ่งก็เลยแบบโอ้ดีจังคือเราฟังดูเราก็รู้สึกได้ว่าแบบ
เข้าใจได้
ได้รับการ
ดูแลอย่างดี
ปฏิบัติอย่างดีนะครับคือพอยคือบางทีผมรู้สึกอันนี้ไม่อยากเปรียบเทียบอย่างนี้นะแต่หลายครั้งเลยที่ผมติด ตอนอยู่ไทยอะผมติดต่อแบบหน่วยงานราชการต่างๆแล้วได้รับ พฤติกรรมในการตอบกลับมาไม่ค่อยดีเออ
อืมดูสิเราดู
ด้วยวิ ธีพูดหรืออะไรต่างๆมันไม่ค่อยโอเคสำหรับเราเออ
ใคร ใช่สำหรับแฟนๆอะไรนะแฟนๆแฟนๆพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
<chuckles> อะไรนะช่อง3ตอนเที่ยงอะ <chuckles>
อืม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 
เออนั่นแหละมีเรื่องไปหาตำรวจนะ
อ่าอ่า
90%เลยตำรวจไม่เคยให้ความร่วมมือ
อืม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 
โดนไล่บอกไม่ใช่เรื่องของฉันตลอดเพราะถึงมือพี่หนุ่มตลอด
เนาะ อืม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 นะ
เนี่ยเออมันก็เป็นเสียอย่างเงี้ย
นะก็เลยโอเคไงคุณเลสเอสจีบอกถ้าเป็นผีน้อยน่าจะเปลี่ยนคำพูดไม่สุภาพแล้วไหมครับคืองี้ไม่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 เพราะคือในไทยบางในไทย แค่ติดต่อเรื่องทั่วไปเรายังรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกูไปรบกวนพวกมึงอ่ะ
ต้องไปง้ออะ เออแทบจะกราบเท้าได้ต้องกราบแล้วมั้ง <chuckles>
เอออะไรเงี้ย เออแต่อันนี้คือเราก็รู้สึกแบบเออได้รับการปฏิบัติด้วยการพูดจาคืออย่างน้อยอ่ะ ผมอาจไม่รู้ผมอันนี้เป็นความเห็นคนแก่คนหรือเปล่านะคือผมรู้สึกว่าพูดด้วยคำสุภาพกันยังไงมันก็ดีกว่า ถูกป่ะเออ
อืม อืม
บางคนอาจจะมองว่าแบบโอ้ยยุคแบบว่ายุคนี้เราจะยังต้องมาแบบคำสุภาพอะไรอีกเราใช้คำง่ายๆสื่อสารผมรู้สึกว่าในแง่ทางจิตวิทยาเว้ย
อืม
พูดดีๆพูดดีต่อกันเนี่ย มันคือการเริ่มต้น
ใช่
ด้วย image ที่ดีด้วยความรู้สึกที่ดี
ใช่
ดังนั้นอ่ะนะ
นิดๆ หน่อย ๆ โอ๊ย พูดดีก็ไม่ตายนะ เอาจริง ๆ มันเกิดเรื่องใน
ใช่ไหม
เหตุเกิดเหตุบนรถนะ
อืม อ่า
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดอะ
ครับ
ยกมือไหว้ดี ๆ ก็ไม่ตายแล้ว
อ่า ก็
เออ
ก็ นะ whatever นะอย่างน้อยก็คือที่จะมาเล่าคือเฮ้ยเมื่อวานน่ะเป็น10
อืม
นาทีที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนนั้นได้ด้วยความรู้สึกที่โอ้ดีจังว่ะเออรู้สึกแบบว่าเออ
อืม
รู้สึกแบบว่าแบบเออนี่มันโอ้ดีจังเนาะที่เขามาแบบ มาตรวจตราแล้วเราก็แบบเออมีเอกสารต่างๆครบถ้วนเขาก็ได้ทำงานอย่างราบรื่นนะก็ทุกอย่างก็เออนะจบลงด้วยดีนะครับแต่ก็
อืม อา
เป็นครั้งแรกที่เออเฮ้ยอยู่มา7 ปีเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเจอลักษณะนี้แล้วก็เขาว่าจุงไคเริงละขุเนี่ยผม ไม่ได้รู้มาก่อนว่าโอ้มีลักษณะนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะก็เออ ก็
ไทยเหรอ
นะ
<chuckles>
ดีเหมือนกันแต่ว่า
ไม่เจอมานานแล้วเออ
อ่ะ point อีก point หนึ่งที่ต้องเสริมก็คือหลายคนอาจจะมองว่าเออญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่ปลอดภัยเนาะมีอาชญากรรมน้อยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า ช่วงหลังๆมานะครับใน แอปมือถือผม Yahoo แล้วก็พวกแอปแจ้งเตือนพวกแบบแอปแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีแจ้งเตือนเกี่ยวกับเป็นสัญญา อันนี้ถ้าภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเป็นรูปสึนามิรูปแผ่นดินไหวรูปอะไรอย่างนี้ถูกไหม แต่บางทีช่วงหลังๆเนี่ย2-3 ปีเนี้ยผมได้รับการแจ้งเตือนเป็นรูปรถตำรวจเยอะ นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับคนนะครับไม่รู้ว่าคนเป็น
อืม
คนชาติไหนหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าในโอซาก้าเองเนี่ยก็มีบ้างนะครับดังนั้นก็คือ จะมองว่า โอ้ยญี่ปุ่นเราเดินปลอดภัยสบายๆ100%ไหมก็มันคงไม่100%ขนาดนั้น
ดู บางที่ ที่ไหนที่เขาเตือนกันนักท่องเที่ยวก็ดู ๆ ไว้หน่อยก็ดี
ใช่ใช่
ไม่ปลอดภัยทุกที่อืม
นะ คือเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันก็คืออย่างในโอซาก้าเองนะครับมันก็มีย่านชุมชนที่เป็นย่านแบบ ย่านที่มี homeless เยอะนะครับหรือย่านที่แบบว่าย่านที่มันเคยเป็นย่านโคมแดงเก่ามันก็จะแบบมี image ที่ไม่ค่อยดีแต่และ
อืม
พอมี image ที่ไม่ค่อยดีปุ๊บเนี่ยที่พักแถวนั้นราคาก็จะถูก มากๆอ่ะพอถูกมากๆปุ๊บเนี่ย
อ้าว <chuckles> สุด
คนไทยเวลาไปเที่ยว
ก็ไม่ปลอดภัย
ก็จะไปพักแถวนั้นนะอย่างเช่นผมพูดชื่อย่านเลยแล้วกันอย่างเช่น
เออ
ชินอิมามิยะผมบอกเลยว่าใครที่เที่ยวแบบมาเที่ยวโอซาก้าราคาถูกนะเจอที่พักชินอิมามิยะจองตรงนั้นกันเยอะซึ่งก็
อืม
หลายคนอ่ะส่วนใหญ่แน่นอนไปแม่งไม่เจออะไรหรอกเออแบบเอ้ยเที่ยวสบายๆอย่างนี้แหละแต่ว่า
อืม
เอาแค่ฝั่งคนญี่ปุ่นอ่ะใครบอกว่าเอ้ยเนี่ยไปนอนแถวชินอิมามิยะเนี่ยคนญี่ปุ่นหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันโอ้ที่นั้นมันจะดีเหรออะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
ก็ อยากจะบอกไว้ว่าอย่างชินอิมามิยะหรือย่านที่มันแบบเป็นย่านที่มันเทาๆหน่อยอ่ะก็ถ้าจองที่พักนั้นด้วยราคาถูกอะไรต่างๆเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยนะครับ
อืม
สอบถามในกลุ่มท่องเที่ยวไม่มีใครเจอแต่ว่าแน่นอนคุณก็ระมัดระวังตัวหน่อยแล้วก็ เพื่อความสบายใจของตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ประมาณนี้เนาะ